ป้าเมื่อกี้เนี่ยน้องอันนาดาบอกเลย
มันเหรอ ไปเข้าไป
มีใครอยู่ด้วยเลย
โล เล่นน้ำไหมโล เดี๋ยวก่อนนะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อน ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อน มาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนแล้วถึงจะได้เล่นน้ำเร็ว ไปเปลี่ยนชุดมาให้แม่เปลี่ยนชุดให้มา ก็มาดีจะเล่นแม่น้ำอ่ะจะเล่นแม่น้ำอ่ะ จะเล่นแม่น้ำอ่ะ อันนา มา เปลี่ยนชุดก่อน
เมื่อกี้เนี่ย โบโบตกใจว่าอานาบัวมา
เออโปโป้ตกใจ ไปเลยไปหาแม่ โล อย่าดื้อ ก็ ถอดรองเท้าดีๆดิลูก เออ ไปเข้าไป ไปเข้าไป บอกแม่แป้งดิให้แม่แป้งทำอะไร ฮะนะให้แม่แป้งทำอะไรบอกแม่ดิ
ตรง